สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับที่เป็นในช่อง ครับช่อง vip tammada นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับชมนะ คลิปนี้ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับมาเลข ไปลุ้นกันนะครับ ไปนะครับแปดกับเก้านะ ตัวนี้เข้าอยู่นะ เข้าอยู่นะ ขอแสดงความยินดีด้วย ถ้าเกิดให้เลขแล้วไม่มีคนถูกไม่มีคนได้ก็ไม่ดีใจนะ อืมอยากจะให้ทุกคนได้เงินได้อะไร แบ่งปันจากเจ้ามือมา มากินมาอยู่มาใช้คือภาระของเราทั้งหมดยกให้เจ้ามือรับผิดชอบว่างั้นเถอะ ค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือรายจ่ายทั้งหมดของของสมาชิกทั้งหมดของเราเนี่ยนะ ยกให้เจ้ามือเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี เขาจ่ายเงินเรามาแล้วก็เอาไปใช้ จ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไป จ่ายค่าเด็กๆเขาชอบเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นพวกนี้เข้าอะไรพวกนี้สารพัดอย่างทุกวันนี้ เดือดไป ลูกขอเงินเนี่ยต้องให้นะ ต้องให้ ไม่ให้ก็ คือคือคือสงสารเด็กด้วยประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คือ แต่ก็ต้องพิจารณาดู ว่าสมควรไหม กินขนมก็กินขนมประเภทไหนอ่ะ ไม่ใช่ไปกินแล้วอ้วนกินแล้วอะไรอะไรเงี้ยไม่บำรุงไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยก็ไม่ต้องให้กินไม่ต้องให้ซื้อ ให้กินสิ่งที่มันบำรุงสมองประมาณนี้ โอเคนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะวันนี้มาบนมาล่างเลยนะครับ อ่า เป็นไฟวิ่งข้างบนหัวอาจารย์นะ จดเบอร์ไว้นะ เผื่อใครถูกรางวัลที่หนึ่งงวดต่อไปก็จะได้โอนมา ห้าสิบบาทก็ได้ ครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน นะไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ครับ